หลังจากที่เราทดลองมาเวลาประมาณ สี่ล้านล้านแสนปี เราได้ก็ได้สามารถเล่น Reality ในคอมได้แล้ว และก็น่าจะอัดคลิปลงได้แล้วด้วยถ้าตบมือ อ่าประมาณนี้พอ วันนี้เราจะมาแกล้งคนกัน ใครที่อยู่ช่องกูมานจะรู้ว่ากูมีพลังวิเศษที่จะทำให้ไลฟ์คนนั้นบินได้อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ ถ้าถ้าไลฟ์เขาไม่บินก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ก็ดีใจด้วย แต่ถ้าไลฟ์บินก็ช่องกูก็จะบินด้วย <laughs> ถ้าช่องกูบินก็อย่าลืมมากดไลค์ช่องรอง อย่าลืมกดติดตามช่องรองกูด้วยแล้วกันนะ ถ้ากูทำอ่ะ เออ โอเค เราจะมาเลื่อนหาไลฟ์ที่เราน่าจะเข้าไปได้ และก็อยากเข้าห้องไม่เอา เราจะเอาเข้าเฉพาะ นี่นี่เนี่ยเนี่ย เออ หลับอ่ะเราเราข้าม ตามหาคนเหงาช่วงดึกๆกูเหงาไหมอ่ะ กูน่าจะเหงาแล้วกูคุยกับตัวเองเนี่ย เออ น่าจะเหงาแล้ว เออ เราลองรอรอเขาพูดก่อนนะ เขาจะพูดไหมอ่ะ อืม ทำไมตอนกูเข้ามาทุกครั้งแม่งต้องแหลกทุกครั้งด้วยนะ ไม่เข้าใจเลย หรือเขาพูดแล้วกูไม่ได้ยินเปล่าวะ ทุกคนว่าไงครับผม ใช่ใช่เขาพูดแล้วแต่เราไม่ได้ยิน เออเจ็บ อ่าสวัสดีพี่น้องประชาชนนะสวัสดีครับนะ <laughs> อะไรอะไร อ่าพี่น้องทำไมเสียงเบาจังเลยพี่น้อง <laughs> อ่าอย่าลืมเรื่องผมอีกสี่ปีนะพี่น้องนะ ผมสัญญาจะทำให้ประเทศดีขึ้นนะ เรียบร้อยครับผมโดนเตะ <laughs> น่าสงสาร กูโดนเตะออกจากไลฟ์ ตัวกูน่าสงสาร เดี๋ยวเราจะไป คลิปต่อไป เอ้ยไม่ใช่คลิปต่อไป ตัดไปช่วงต่อไปกันเลยครับผม โอเคเรามาหาคนที่สองกันได้เลย มา คนที่สองเราจะเอาเป็นคนเดียวแล้วกันนะ เหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้ อันเมื่อกี้มันเขามีสองคนแล้ว หาพี่ชายครับ โอเคไม่เอา <laughs> ร้อนก่อนนอนไม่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  ไม่ ไม่รู้ เราไม่รู้เหมือนกัน เราเรามีแต่เพื่อนทรยศ เราไม่มีเพื่อนปกติอะ <laughs> หวัดดีชาวนอนเด็กอืมไม่ นี่เราเราไม่เอาเลยสักอย่าง ฟังเพลงนี่ยิ่งไม่ ไม่เราไปไม่ กูไม่เอาเดี๋ยวกูติดลิขสิทธิ์ เออมาช้าอ่านี่ก็ได้หรืออันอันอื่นดีเอาดูอันอื่นไปก่อนเป็นห่วงเป็นห่วงใครอ่ะเขาไม่ได้เป็นห่วงกูหรอกกูรู้ <laughs> เศร้าใจ เออเออ อย่า กูรู้ว่าเขาไม่ต้องการกูใช่ อุ้ยอันนี้อันนี้อันนี้โซนอื่นแล้วอันนี้โซนอื่นแล้วโซนไทยอยู่ตรงนี้โอเค อ่ะเอาง่ายคือโซนไทยหมดแล้วไอ้เหี้ย <laughs> เราไม่เลือกยอมเลือกสักทีแย่ว่ะไอ้เหี้ย นอนตายอะไรปลุกเดือดไม่เอา ทำไมเราคนดีจังเลยนะเออ มาแป๊บเดียวโอเคดูเมะไม่ หมาป่าอ่ะหมาป่าก็ได้อ่ะชีวิต จบไลฟ์ครับผม <laughs> จบไลฟ์ครับผมไอ้เหี้ยเลือกเลือกอย่างดีจบไลฟ์ อ่ะอ่ะลั่นลั่นไอ้เหี้ยลั่นลั่น เอ่อฝนตกอีกไอ้เหี้ยชิบหาย เหงาอ่ะเหงาก็ได้อ่ะ เราไม่ได้ยินเสียงเขาใช่ไหมหรือเขาได้ยินเสียงเราหรือทำไมไม่ได้ยินอะไรเลย อ่ายังยัง อ่าสวัสดีพี่น้องประชาชนนะสวัสดีครับนะ อ่าเป็นไรเป็นไร ฮัลโหลพี่น้องได้ยินผมไหม อ่าได้ยินแล้วตอบด้วยนะพี่น้องนะ อ่าได้ยินนะโอเคนะ อย่าลืมเลือกผมอีกสี่ปีนะพี่น้องนะผมสัญญาจะทำให้ประเทศดีขึ้นนะ นะห้าพันได้ยังพี่น้อง อ่าได้แล้วใช่ไหมโอเคนะ อ่าถึงยังไม่ได้ผมก็ไม่ให้หรอกนะเพราะผมไม่มีตังค์นะพี่น้องนะ อ่าเดี๋ยวผมไปแล้วนะพี่น้องนะ ประมาณนี้นะครับผม stream เราจะบินไปด้วยกันใช่ไหมเอาไม่ใช่ เดี๋ยวเราออกปุ่มไหนนะปุ่มนี้เนาะ รู้สึกตอนออกมันจะค้าง อ่ะไม่ค้างแล้วเฮ้ยดีใจไม่ค้างเลยเว้ยเฮ้ยไม่ค้างเลย เราไม่อยาก random host เพราะว่า random host อาจจะไปเจอคนที่มี สามสี่ คนได้ หรือกูอาจ หรือดวงแย่กว่านั้นมึงอาจจะไปเจอคนที่มันแบบ เรียกว่าไงอ่ะเรียกโดนโดนเราจะโดนลุมโดนลุมกระทืบอะไรประมาณนี้นะ เอาเอาอะไรดี ไล่ไปเรื่อยเขาเตะเราไปแล้ว เราเราจะหนี เราจะไม่เราจะไม่อยู่กับเขา ฝนตก อ่านไม่ออกอ่ะ ภาษาอะไรวะ ภาษาที่ไหนอ่ะกูอ่านไม่ออกกูขอโทษกูเข้าก็ได้อะ คำถ่ายโทษกูเข้า อ้าวเขาไม่ได้เปิด collab เหรอ หรือปิดไปแล้ว เดี๋ยวเราเราบังคับให้เขาเปิดดิ เปิดบังคับให้เปิดครับบังคับให้เปิด คือชีวิตอะบางคนแม่งก็เบาแม่งก็เบาไปเลย บางคนเสียงแม่งดังแม่งก็โคตรดังเลย ชีวิตกูเอ้ยไม่ได้ยินเสียงเขาอ่ะโอเคงั้นเขาไม่เปิดเขาไม่ยอมเปิด collab เราจะจากเขาไปอย่างน่าสงสาร ห้องฮะหมา เอ้ยไม่ใช่ อ่ะ รายนี้เรายังไม่เคยเข้าเพราะมันมีขึ้นอยู่ ใช่ไหมขึ้นแหละเออ อ่าสวัสดีพี่น้องประชาชนนะสวัสดีครับนะ เขาหลับไปยังวะนั่นคือคำถาม น่าจะหลับไปแล้วนะ ไม่นะคุณห้องเขาหลับไปแล้ว อ่าหลับแล้วเหรอพี่น้อง หลับไปแล้วไปเลยเดี๋ยวตั้งแต่บอกว่าเรียบเลยนะ นะไม่ยอมพูดเดี๋ยวผมไปนะพี่น้องนะ อ่าห้าพันได้ยังพี่น้อง อ่าไม่ยอมพูดงั้นไปก็ได้พี่น้องนะ ยังไม่ได้อะผมไม่ให้เหมือนกันเพราะผมไม่มีนะพี่น้องนะ <laughs> ไอสัตว์กูก็ไม่มีจะแดกแล้วไม่ได้หรอก <laughs> กูก็ไม่มีจะแดกแล้วอย่างเงินสักบาทกูยังไม่มีเลย <laughs> เดี๋ยวเราไปไลฟ์สุดท้ายแล้วกันเนาะอ่ะออกจากไลฟ์นี้ก่อน เรามาป่วนเขาเล่นๆแล้วก็จากไป ชีวิตหล่อเท่จริงๆไก่ดำมาป่วนไลฟ์แล้วจากไปอย่างน่าสงสาร เออ เออ เอ้ยนี่ไงมาใหม่อ่าได้ได้เขาจะได้เจอกับเสียงในตำนานที่เขาอยากจะกระทืบแบบไม่ใช่
อ่า
เออเนี่ยเสียงคนนี้ปกติมากเลย <laughs> ไอ้เหี้ยนี่เสียงคนนี้ปกติมากเลย
ใครมาข้างๆอ่ะ
อ่าสวัสดีพี่น้องประชาชนนะสวัสดีครับนะ
อ๋อสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับนะ อ่าเป็นไงบ้างพี่น้อง
สบายดีครับสบายดี
สบายดีนะห้าพันได้ยัง
หูอะไรเนี่ยหูกระต่ายปะเนี่ย
อ่าผมก็ตายครับผมนะ เดี๋ยวเรื่องเรื่องผมอีกสี่ปีนะพี่น้องนะผมสัญญาจะทำให้ประเทศดีขึ้นนะ
กูฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
อ่าไม่ค่อยรู้เรื่องไม่แปลกใจนะผมไม่ได้เล่นในโทรศัพท์นะพี่น้องนะ
อ๋อโอเคโอเค
ใช้โปรแกรมอะไรก็พูดสดนี่แหละกูเล่นในคอมนะพี่น้องนะ
อ๋อเล่นในคอมแล้วเนี่ย ปากไม่ขยับเลยตัวการ์ตูน
แต่แล้วพี่น้องนะ ก็อย่าลืมเลือกผมอีกเป็นนายกอีกสักสี่ปีนะพี่น้องนะ ไม่อยากออกบ้างผมไม่ออกนะมาผมไม่ออกผมไม่ออกนะ
อ๋ออ๋อว่าแล้วทำไมทำ ครับ คุณทำ
อ่าทำไมทำไมก็ผมไม่ออกอะนะ ครับผมไม่รู้อ่ะผมไม่รู้ผมคือใครผมไม่รู้นะ อ่าไม่เป็นไรนะ ผมไม่ออกอ่ะผมผมเชื่อนะผมไม่ออกนะผมเชื่อในมั่นในตัวเองนะพี่น้องนะ อ่าให้พูดอะไรท่านตู่นะท่านตูดนะพี่น้องอ่าพูดอะไรนะ อ่าเดี๋ยวผมไปแล้วนะพี่น้องนะ ก็นะดูแลสุขภาพด้วยนะพี่น้องนะไปละ <laughs> หลับให้สบายนะท่าน <laughs> ไอ้เหี้ยโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะน่าจะมีประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับใครที่อยากดู อี พี สองกดไลค์ถึงห้าไลค์นะทำไมเราเอาเยอะกูอัดยากมากเลยอัดแบบนี้มันอัดยากนะขอห้าไลค์เลยแล้วกันนะ คลิปอื่นกูขอไลค์เดียวไอ้เหี้ยอันนี้ขอห้าไลค์เลยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกดไลค์ไอ้กดติดตามไม่ถึง สองพันหนึ่งร้อย เราจะกลับมาไม่ใช่กดติดตามไม่ถึง สองพัน สองพันห้าร้อย เลยนะกูจะได้มีตังค์ไม่ใช่ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วไปแล้วเออไปแล้วไม่มีแล้วไอ้เหี้ยเวลาแม่งดึกมาแล้วไอ้เหี้ยกูไม่ได้โดนเศร้าไปละ